และนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของ Enchanted หรือ Patricia ที่มีชื่อว่าอเวจีแห่งความชั่ว โดย skin นี้นั้นจะอยู่ในลูกแก้วกาชาใหม่ล่าสุด หรือลูกแก้วปรมาจารย์การหลบหนีนั่นเองครับ เธอจะมาในชุดโทนสีขาวตัดด้วยสีทอง แต่สิ่งที่เด่นที่สุดในชุดนี้นั่นก็คือจระเข้ที่อยู่บนหัวของแพทริเซียนั่นเอง และในคลิปวิดีโอนี้เราจะเล่น skin ใหม่ล่าสุดของ Enchanted แม่มดสาวให้ทุกคนได้ดูกันสัก 2 เกม รูปเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หวยเข้ด้วยอ่ะ อย่างเท่เลยอ่ะครับ ดูหัวดิ ไอ้เข้ชุบแป้งทอดเลยกลายเป็นสีเหลือง <laughs> ใช่หรอ ไม่น่าใช่ แล้วมีลูกตาเป็นลูกตาไฟแล้วก็ลูกตาฟ้าอยู่ข้างล่างอีก โอ้ย สมกับการที่เป็นแม่มด ผมว่ามันเปียกๆ ผมว่าตรงนี้มันมีอะไรเปียกๆ ไม่นะ ผมว่ามันมีอะไรเปียกๆ ผมว่ามันมีอะไรเปียกๆทุกคน มันต้องมีอะไรเปียกๆแน่ๆแถวนี้ พับเลย เบิร์ดไม้หมดไม่ได้มาแค่ชื่อครับ หมดจริงๆ หมดไม่เหลือ ยังไง เฮ้ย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 ไม่มีนะกักหมงกักหมอก บอกเลยพี่ใช้หมดนะครับผมมาดิครับ เฮ้ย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 อุ้ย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 ไฟวิวหลบไปโดนหมอก อุ้ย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 ใจเย็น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 คุยกันก่อนค่อยจาค่อยพูดกันอู้ใจเย็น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  เฮ้ยคำดาวเฮ้ยคำดาวเฮ้ยบิ๊กเลยอ่ะบิ๊กเลยอ่ะบิ๊กเลยอ่ะเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย ใจเย็นนะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ยเฮ้ย กันหน้าต่างวะ โอ้ยกันหน้าต่างด้วยโอ้ my god มันกันหน้าต่าง ผมไม่มีไม้แล้วทุกคนใครก็ได้ผมช่วยหน่อย เปิดหมายหมดไม่ได้มาแค่ชื่อนะครับ ยังไง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลอกไปหนึ่งทีเฮ้ยจะหลอกไปหนึ่งทีโอ้โห มันแรงมันดันมาทำไม โอ้โห จบแรงแมลง แมลง <laughs> นี่ผมตายเพราะแมลงหรือว่ามันเดินมาตีผมโดนพอดีวะ ผมตายเพราะแมลงหรือว่ายังไงวะเนี่ยโอ้ my god โบ เฮ้ยอย่ามาหมุนอย่ามาหมุนโดนจุกแล้วอย่ามาหมุนไม่เอาไม่เอา เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ ไม่เอาโดนจุกแล้วอย่ามาหมุนดิไม่เอาดิ สู้เขาสิริปเปอร์เนี่ยเมื่อกี้ไล่เอาไปเอาตายนะตอนนี้มาหมุนใส่ยังไง ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอา สู้หน่อยสู้หน่อยหนูสู้หน่อย สู้หน่อยหนูเอ้ยอะไรอะไร สู้หน่อยครับผม เฮ้ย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 อะไรสู้หน่อยครับผมสู้หน่อยครับผม ต้องสู้หน่อยนะเมื่อกี้ไล่เอาเป็นเอาตายคนนี้มาปงมาปล่อยอะไรไม่ได้ ไม่ได้ครับผมอะไร ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับเฮ้ยไม่กลัวเลยเหรอ กลัวเลยดิ เฮ้ยอะไรเอาหมายไปอีกหนึ่งทีครับผมเอาหมายไปอีกหนึ่งทีครับผมอะไรใจเย็นๆค่อยจะค่อยพูดกันเฮ้ยมันมาเอ้ย ยัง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  ยังไอ้น้องยังพี่ยังอยู่พี่ยังอยู่ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว God God bro hey bro ไม่เอาเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยผมกดผิด ตีเลย เพื่อรอจุดอยู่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 เฮ้ยเป็นยังจุด นั่นแหละ สู้เขาริปเปอร์สู้เขาทุกคนเอาใจเชียร์ The Ripper หน่อยเร็ว ทุกคนเอาใจเชียร์ The Ripper หน่อย โอ้ my god Hey God bro ท่ออยู่ไหนวะ สุสานไหม สุสานไหมเอ่ย แม่งเอ้ยเล่นยากแล้ว ไปได้แล้วไปได้แล้ว อะไรเดี๋ยวดิ ค่อยจากกันอุ้ยโอ้ ยมันมีเก็บงานเฮ้ยขำอะไรขำอะไรเราอะขำอะไร ขำอะไร ขำอะไร ขำอะไรครับอุ้มอีกแล้วอุ้มอีกแล้วเอ้ยแหมหมุนอีกแล้วเหรอ หมุนเราใส่เราอีกแล้วหมุนใส่เราอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเอาหน่อยดิฉี ฉีเอาให้โดนดิฉีเอาให้โดนดิฉีไม่เอาอย่าแกล้งกันเองไม่เอาใครก็ได้ มาเว้ยผมมาเว้ย ผมมาเว้ยใครจะไม่มาไม่รู้แต่ผมมาเว้ยเกมนี้ผมมาเว้ย มาเด้ มาเด้ ก็มาเด้ โอ้โห หัวที่หัวตามมาครับหัวที่หัวตามมาครับหัวที่หัวตามมาครับ โอ้โห เอ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน ชิบหายแล้วอย่าให้การจุกของเรามันสูญเปล่า แหมแก้เขินเหรอเราอะแก้เขินหรือเปล่า แก้เขินเปล่า เอาตามสบายเลยใครไม่ออกก็เรื่องของคุณผมออกแล้ว ใครไม่ออกก็ไม่ต้องออกผมออกแล้ว เฮ้ยเอ็งก็ชมพี่หน่อยดิบอกเอ้ยโจเซฟว่ะ โจเซฟว่ะโจเซฟว่ะโจเซฟว่ะ หลบก่อน โอเค โจเซฟยืดเยื้อแน่นอนเกมนี้ มันยืดเยื้อแน่นอนท่านผู้ชม skin มันสวยนะ มันสวยอยู่ skin มันได้ skin มันจึ้งเอาแล้วคาวบอยโดนไม่รู้โดนตรงไหน โอ้ โลกความถ่ายแน่นอน แมวจม40น่าจะปั่นอยู่กับเพื่อนครับ แมวจม Little Girl ปั่นอยู่กับเพื่อนแน่ๆเครื่องมันเร็วแปลกๆน่าจะทันนะครับถ้าเกิด40แล้วอะ คิดว่าน่าจะทันอยู่ถ้าเกิดเขาแบบ รวดเดียวน่ะ75แล้วโอ้โหโคตรเร็ว แต่ถ้าเครื่องในการถ่ายครั้งแรกก็ถือว่าดีสำหรับ Survival ส่วนเราปั่นชิวๆ กับน้องจระเข้กระดูกทองคำ สวย ช่วยปั่นหน่อย ไปครับ หายไปครึ่งหนึ่ง อย่าจำสแกนนะเว้ย เสียงไกลว่ะ โอเคโอเค เขาเห็นผมเขาเห็นผม เขาเห็นผมเขาเห็นผมเขาเห็นผม เอ้ยโมมีโฟนบัตเฮ้ยอะไรอะไรน่าจะบีบริงนะ Hunter near me bro Hunter near me bro ระวัง blink ระวัง blink นั่นไงบอกแล้วว่ามันจะ blink ผมบอกแล้วว่ามันจะ blink มันจะ blink ทำไมทุกคนไม่เชื่อผม ผมบอกแล้วว่ามันจะ blink มันจะ blink เอามาดิก็มาดิก็มาดิครับอุ้ยมีการหน้าต่างด้วย รายการ มีการหน้าต่างด้วย สักหนึ่งสาบสักหนึ่งสาบ อ้าว แล้วทำไมไปปั่นตรงนั้นล่ะแม่ โอ้โหผมกระจุกอยู่แม่ก็ไปปั่นตรงอื่นก่อน แม่ก็ไปปั่นตรงอื่นก่อนผมจุกอยู่ ผมลากออกให้ผมลากออกให้ผมลากออกให้หาข้อความไม่เจอ หาข้อความไม่เจอมาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิถ่ายรูปก็ได้นะ อุ้ยเอ้าขโมยทำไมเนี่ย โอ้ยขอจุกคนเดียวได้ไหมขอแบบขอจุกคนเดียวอ่ะคนอื่นไม่เกี่ยวอ่ะได้หรือเปล่าเนี่ยมันเปลี่ยนตัวอีกแล้ว โอ้โห โอ้ยเครียดเลยเครียดเลย ขอจุกคนเดียวได้ไหม มีแต่คนอยากมีส่วนร่วมเว้ย เป็นไงคาวบอยโดนเลยซ่าไงเราอะ เราไปซ่าไง เครื่องก่อนไม่รู้มันจะ jump scare หรือเปล่านะ jump scare ก็ยอมมอบอะเน้นโอ๊ยเดี๋ยวนะผมจุกนานมากเครื่องไม่เสร็จเลยเหรอ เฮ้ยผมจุกนานมากนะ เมื่อกี้เครื่องมันไม่ได้เพิ่มมาสักเครื่องเลยเหรอ แล้วมันเป็นแบบไม่ใช่แบบโจเซฟถ่ายรูปเลยนะไม่ได้ถ่ายด้วยแล้วเครื่องก็ไม่เสร็จ เพื่อนทำอะไรกันอยู่ โอ้ my god แย่แล้วแย่แล้วแบบนี้แย่แล้ว พวกคุณทำอะไรกันอยู่ โอเคเหลือเครื่องหนึ่งไว้ทุกคน ได้อยู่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  นี่ระหว่างเล่นดู skin ไปด้วยนะ skin จระเข้ชุบแป้งทอด <laughs> โคตรเหมือน โคตรเหมือนจระเข้ชุบแป้งทอด เปิดเครื่องใหม่นะครับ อ๋อเฮ้ยสวยนะผมว่าสวยผมว่าสวยอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวย เฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วสาวน้อยอะไรอีกเนี่ย โอ้โห วิ่งมันมาแล้วดิ ขับเลย <laughs> มีคนวิ่งติดมีคนวิ่งติด มีคนวิ่งติดอะไรดันทำไมโอ้ยสาวน้อย ฆาตกรมีมากกว่าหนึ่งคน อะไรกันครับเนี่ย โอ้ my god ผมสาบไปคุณดันทิ้ง bro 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 โอ้ god ดันเลยเนี่ยดันได้ โอ้โย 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 ปัดหน่อยเว้ย ปัดหน่อยเว้ย เบิร์ดไม้หมดไม่ได้มาแค่ชื่อไอ้น้อง <laughs> บอกเลยว่าเบิร์ดไม้หมดแล้วไปมาแค่ชื่อนะเอาย้อนรอยมาล่ะ ย้อนรอยได้นะ อะไรไฟวิวพี่หมีไอ้น้อง พี่มีไฟวิวไอ้น้อง ต้องหาที่เล่นต่อไปแล้วนะทุกคน ทุกคนเราต้องหาที่เล่นต่อไปแล้ว กระดาษดันหน่อย ฉันต้องการกระดาษดัน นั่นแหละสวย สวยมาก สวยมากสวยมากเอามาดิ มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเปลี่ยนว่ะไม่เอาแล้วว่ะเฮ้ยฮัตเตอร์เชงจาลาลา
เขาเลยชอบอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย หิวไหมหิวไหมเออหิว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 แต่หิวไปก็เท่านั้นเปล่าวะอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเลือดเต็มไงตอนจุดเครื่อง เพื่อน ผมจุกนานอีกแล้วนะ เครื่องคุณยังไม่เตรียมกันอีกเหรอ หรือยังไง เดี๋ยวนะเพื่อนพวกคุณทำอะไรกันอยู่ bro เฮ้ bro คุณทำอะไรกันอยู่ งงมาก เอาเครื่องนี้แหละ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  เฮ้ย จุกก็ต้องจุกเครื่องก็ต้องปั่นหัวจะปวด หัวจะปวดของแท้ อยากจะไปดูย้อนหลังว่าเขาทำอะไรกัน ผมอยากจะไปดูย้อนหลังจริงๆว่าพวกคุณทำอะไรกันอยู่ โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ my god ถอยกันเว้ยถอยกันเว้ยถอยกันเว้ยทุบเครื่องปะ แยกย้ายแยกย้ายเสร็จพวกแยกย้ายเอ้ยสาวน้อยจะโดนปะ เฮ้ยเขาห่วงเครื่องเขาบอยไปไหนวะ คนเขาบอยไปไหนไม่รู้ โอ้ยเกมนี้มันอะไรกันเนาะ เขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเราจุดเลยแม่งจุดแม่งเลยไม่ใช่จุดเลยแม่ง เขาบอลไปไหนวะ เขาบอลไปไหนอะ เตรียมเครื่องไปไหนวะเนี่ยตอนนี้ โอเคจุดเลยจุดเลยจุดเลยโอเค สวย เอาละมาลุ้นกันว่าเราจะรอดหรือไม่รอด <laughs>